สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ CASC Channel นะคะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะคะ เขาเป็นนักเรียนที่ไปเรียนต่อประเทศจีนกับสถาบันของเรานะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงแนะนำตัวเองก่อนเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อจูจูนะคะ ตอนนี้เรียนอยู่ที่ Nanjing Medical University ค่ะ หรือว่าแพทยศาสตร์หนานจิงค่ะ
ตอนนี้เรียนอยู่สาขาอะไรคะ
สาขา MBBS ค่ะ ปีหนึ่งค่ะ
MBBS ปีหนึ่งเนาะแล้วทำไมถึงเลือกไปมหาลัยเนี้ย
ก็ มหาลัยนี้ถึงจะแบบไม่ได้ดังมาก แต่ว่าถ้าลองไปหาข้อมูลดีเนี่ย จะเห็นว่ามหาลัยนี้เขาจะเก่งด้านการแพทย์มากในถือว่าแบบ ระดับ1 ใน 10ของประเทศจีนเลยอะค่ะ
แล้วก็แพทยสภาไทยรับรองแล้วด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็วันนี้เนี่ยคือเราก็จะมาพูดถึงประสบการณ์การเรียนต่อของน้องจูจูนะคะ
<laughs> จบอันนี้ใช่ไหม
แล้วก็ <laughs> เราก็จะมารีวิว อันนี้คือหม่าล่าเดือดเอง คือความจริงเก็บไว้อยากจะกินมานานแล้ว อันนี้คือบินตรงมาจากประเทศจีน แล้วก็
ไหตีเราเนี่ยมันจะเป็น
เป็นของไฮตีเรา
ใช่ไหตีเราที่ไทยก็มีนะไหตีเรา
ใช่ใช่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ตอนนี้คือดังมาก แต่ว่าคือก็อยากจะลองชิมแหละแต่ไม่ได้ชิมไม่รู้ว่ามันหมดอายุยังไม่น่าจะยังหมดไม่น่าจะหมดอายุเนาะ
ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน ก็คือเดี๋ยววันนี้จะทำอันนี้ไปด้วย แล้วก็จะพูดถึงประสบการณ์การเรียนต่อของน้องจูจูด้วยนะคะ โอเคเดี๋ยวเราเปิดก่อนดีกว่าเนาะก็คือเดี๋ยวระหว่างที่เปิดเนี่ยก็คือลองถามก่อนว่าตอนนี้เนี่ยที่เรียนมาอยู่ปีหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ปีหนึ่งเนี่ยรู้สึกว่าเป็นยังไงบ้างมันเหมือนกับที่เราคิดไหมหรือว่าต่างกับที่เราคิดไหม
ก็สนุกกว่าที่คิดอะค่ะ
สนุกกว่าที่คิดเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็คือจูจูเนี่ยเขาไปเรียนในเป็นเหมือนกับว่านักเรียนต่างชาติแล้วนักเรียนต่างชาติกับนักเรียนจีนมันเรียนด้วยกันไหมคะ
ใช่ ไม่นะคะนักเรียนต่างชาติก็เรียนกับนักเรียนต่างชาติ
พูดถึงเรื่องเรียนเนี่ยก็คือว่าตอนนี้เนี่ยปีแรกเนี่ยนักเรียนเรียนอะไรบ้างอ๋อนี่มีตะเกียบให้ เมื่อกี้ยังบ่นเลยว่าไม่มีตะเกียบที่ออฟฟิศเออ
ปีแรกก็เรียนคณิต เคมีฟิสิกส์ภาษาจีนส่วนมากก็หนักคือภาษาจีน
หนักภาษาจีนหน่อย
ใช่
แล้วภาษาจีนนี้ อ๋อแสดงว่าปีแรกคือเรียนพื้นฐาน
ใช
แล้วแสดงว่าถ้านักเรียนไปเนี่ยนักเรียนก็ไม่รู้ดิว่าตัวเองชอบ
่
แพทย์ไหมปีแรก
ใช่ปีแรกก็อาจจะไม่รู้ว่าเหมาะหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
แล้วจากที่แบบคุยกับรุ่นพี่เราที่หาข้อมูลมาเนี่ยรู้สึกว่านักเรียนแบบไหนเหมาะกับการเรียนแพทย์มากกว่า
ความจริงมันก็เหมาะทุกคนนะคือว่า
เหมาะทุกคนเลยเหรอ
ขอแค่แบบ แบบเออตั้งใจเรียนหน่อยหรือไม่ก็ตั้งใจฟังเพื่อนๆหรือว่าพี่ๆเขาฝึกให้แบบทบทวนให้อย่างนี้มันก็ไปรอดอยู่
ไปรอด
<laughs> ใช่
แล้วคือความจริงหนังจริง medical ก็มีนักเรียนไทยเยอะอยู่ หรือเปล่า
เยอะเยอะเยอะอยู่นะก็ถ้าเกิดเทียบกับประเทศอื่นถ้าไม่เทียบกับประเทศใหญ่ๆก็แบบก็เยอะอยู่
เยอะอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่
ก็ความจริงนักเรียนไทยในหนังจริง medical ก็ค่อนข้างสนิทกันเนาะ
สนิทมากค่ะ
ใช่ใช่ค่อนข้างสนิทกัน
มีแบบรับน้องอะไรอย่างนี้
เอามีรับน้องด้วย
<laughs> มีค่ะ
โหดไหมคะรับน้องนี้
ไม่โหดค่ะ
ไม่โหดเนาะโอเคแป๊บนึงนะเดี๋ยวกลับมาก่อนเขาบอกว่าให้ใส่อาหารเข้าไปในกล่องเล็กๆนี้ก่อน นะคะแล้วมันก็จะมีอะไรให้เราบ้างมีแบบเหนียวโรเพียนเปาอันนี้ก็คือเนื้อแล้วก็มีหม่าล่าอันนี้คือเป็นซุปของเขา แล้วก็อันนี้เป็นอะไรอะ
เมียนเถียว
เมี่ยนเถียวเป็นบะหมี่เนาะแล้วก็อันนี้เป็น
ผัก
ผักมาเดี๋ยวเรามาแบ่งเป็นคนละสองห่อแล้วมาเปิดกัน
รักลากบัวมากรากบัวคือเลิศ
รากบัว มีรากบัวมีสาหร่ายนะคะแล้วก็มีเห็ดอยู่ในนี้ แล้วก็ อันนี้คืออะไรคะอันนี้คือ
อันนี้คือหมี่
เส้นอันนี้เหมือนกับว่าเขาทำเสร็จแล้วแต่แค่เหมือนกับว่าใส่เข้าไปในซองแล้วเราให้เราแบบ ทำขึ้นมาใหม่อีกรอบนึง แล้วก็ตอนนี้เนี่ยคือนักเรียนไทยก็รักกันดีเนาะแล้วก็
ใช่
คิดถึงบ้านบ้างไหมคะไปเรียนต่อต่างประเทศเนี่ย
ช่วงนี้ไม่คิดถึงบ้านนะ
รู้สึก ไม่คิดถึงบ้านแล้วมีเพื่อนที่คิดถึงบ้านไหม
ก็มีอยู่
ก็คือมีเพื่อนบางคนที่คิดถึงน้ำคิดถึงบ้านน้ำคิดถึงบ้าน
คิดถึงบ้านใช่
เนาะ แล้วเพื่อนเขาแบบทำยังไงเวลาคิดถึงบ้าน
ไปเที่ยวกับเพื่อน
เออจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสมมติว่าไม่ว่าน้องๆเนี่ยจะไปเรียนต่อที่ไหนไปเมืองไหนประเทศไหนหรือว่าถึงแม้ว่าไปเรียนต่อจังหวัดไหนเนี่ยถ้าคิดถึงบ้านเนี่ยก็คือแนะนำเลยนะคะก็คือให้ไปเที่ยวกับเพื่อนเออใส่น้ำไม่ใช่เหรอ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกัน
เออก็คือว่า
<laughs>
เนี่ยจูจูไปประเทศจีนไปเรียนประเทศจีนคือได้ทุนด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ได้ทุนประเภทไหนคะได้ทุนแบบไหนได้ทุนเต็มเลยหรือเปล่าหรือว่า
อะไร ทุนเต็มค่ะ
ทุนเต็มเลย
ใช่
อันนี้เราก็ใส่น้ำเข้าไปทั้งข้างนอกทั้งข้างในแล้วมันแบ่งโซนมาสองอันแล้วที่ไหนจริงเนี่ยมันมีที่เที่ยวเยอะไหมคะ
เยอะอยู่นะ
อย่างเช่น
ก็ต้องดูว่าอยู่เขตไหนเพราะว่าถ้าปีหนึ่งเนี่ยเราจะอยู่ที่เจียงหนิงเจียงหนิงก็คือจะ เออชนบทหน่อย <laughs> ก็ไม่ขนาดนั้นคือความแบบถ้าเกิดจะไปเที่ยวแบบก็คือมันน่าจะแบบถ้าเกิดเทียบที่ไทยก็คือไม่ได้อยู่ใกล้กับสยามขนาดนี้อาจจะต้องแบบนั่งรถไฟใต้ดินไปประมาณแบบเกือบชั่วโมงหนึ่งถึงจะไปถึงแบบห้างใหญ่ๆแต่ว่าที่เจียงหนิงเนี่ยตอนนี้ที่ตรงข้ามมอเราก็มีห้างอยู่ก็คือเขาเปิดห้างอยู่ตรงข้ามมอเราเลย
อ๋อ ใหญ่ไหมอะ
ก็ใหญ่อยู่นะ
เดี๋ยวจะ insert รูปเนาะเดี๋ยว insert รูปในนี้ก็สามารถดู
โอเคเดี๋ยว search ตรงนี้นะคะตรงนี้
<laughs> อ่าฮะ
<laughs> ก็คือเขาก็เปิดห้างอยู่แล้วก็มีของกินเยอะ
แล้วเขามีแบบรถไฟใต้ดินไหม
มีอยู่หน้ามอเลยก็คือออกจากมอปุ๊บใช่ก็คือมีเลยแล้วคือถ้าเกิดแบบขี้เกียจเดินอย่างเงี้ยในมอก็จะมีจักรยานให้ปั่น
อืมก็ค่อนข้างสะดวก อ๋อ
ชิวๆแล้วก็ไป
มหาลัยใหญ่ไหมคะต้องถึงกับปั่นจักรยานเลยเหรอ
ถ้าเกิดวิ่งรอบมหาลัย <laughs> ก็ประมาณ
คืออันนี้วิ่งรอบมหาลัยบ่อยนะคะเดี๋ยวให้เล่าให้ฟัง
วิ่งรอบมหาลัยก็ประมาณ3-4 กิโลอะค่ะ
3-4 กิโลเนาะ
ก็คือวิ่งรอบนอกของมหาลัยเลยอย่างนี้
ก็คือจะพูดก่อนนะคะส่วนมากเนี่ยมหาลัยจีนเนี่ยเวลาที่มีคำว่า medical อยู่ข้างในเนี่ยบางทีเนี่ยมหาลัยเขาสอนวิชาอื่นๆด้วยแต่ว่าแพทยศาสตร์หนานจริงเนี่ยเขาเน้นแพทย์จริงๆเลย มหาลัยนี้ก็คือไม่ได้สอนวิชาอื่นที่ไม่ใช่แพทย์
สอน
อ๋อสอนด้วยเหรอสอนอะไรบ้าง
แต่ว่าสอนเป็นเด็กจีนเขามีแต่ว่าเด็กต่างชาติไม่มี
อ๋อเด็กต่างชาติมีแต่แพทย์
ค่ะมีแต่แพทย์แล้วก็แบบ
อ๋อ
imaging พวกนี้ nursing พวกนี้แต่ว่าถ้าเกิดเด็กจีนก็คือจะมีพวกแบบสาขาภาษาอะไรอย่างนี้ด้วย
อืม อืมแป๊บหนึ่งนะเขาบอกว่าอะไร แล้วที่นู่นเนี่ยมีเพื่อนจากประเทศไหนบ้างคะ
ก็มีแบบอินเดียศรีลังกา แล้วก็อียิปต์อเมริการัสเซียพวกนี้
อ๋อมีตั้งหลายประเทศเนาะแต่ส่วนมากเราเที่ยวกับเพื่อนที่ประเทศไหนคะ
ใช่ค่ะ คนไทยค่ะ
คนไทยโอเคเขาบอกว่าใส่เข้าไปใช่ไหมใส่อันนี้เข้าไปมันจะมีแบบเหมือนกับถุงร้อนให้มานะคะแล้วก็ใส่เข้าไปในนี้
ฉีดมัน 这个
โอเคเดี๋ยวเราก็จะรอก่อนนะคะจะเขาบอกว่าให้ปิดแล้วก็รอ15นาที
จับเวลา
จับเวลา15นาทีก่อน งั้นเราก็รอความจริงก็เหมือนกับเวลาเราไปกินที่ร้านเนาะกินที่ร้านก็รอประมาณนี้ แต่ว่าความจริงไปกินที่ร้านมันจะใช้เวลามากกว่าเพราะเราต้องเดินทางไปอีกอันนี้คือกินที่บ้านก็ได้นะคะเดี๋ยวลองดูว่ามันรสชาติอร่อยไหมแต่ระหว่างที่รอเดี๋ยวเราก็มาถามคำถามต่อว่าที่นู่นเนี่ยก็คือส่วนมากก็มีเพื่อนจากหลายประเทศแต่เราก็เล่นกับเพื่อนประเทศ
ไทย
ไทยแล้วมีเพื่อนคนจีนบ้างไหมคะ
มีค่ะ
มีเพื่อนคนจีนเยอะไหมคะ
เยอะค่ะ
แล้วที่เล่นกับเพื่อนคนจีนเนี่ยคือเจอเพื่อนคนจีนทางไหนจากทางไหน
ก็มันจะมีหลายชมรมอยู่ก็คือถ้าเกิดเข้าส่วนมากถ้าเกิดคนต่างชาติที่พูดจีนไม่ได้เนี่ยเขาก็จะไปเข้าชมรมที่ เออมันจะมีชมรมที่ให้แบบรู้จักกับคนจีนอย่างนี้ชื่อชมรมอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ละ <laughs> แต่คือมันจะมีชมรมนี้อยู่ แล้วแต่ถ้าเกิดพูดจีนได้อย่างเงี้ยก็แบบอย่างปีสองปีสามเนี่ยแบบพวกพี่ๆปีสองปีสามเนี่ยเขาก็จะไปเข้าชมรมอื่นๆที่แบบมีแต่คนจีนได้แล้ว ก็คือถ้าเกิดพูดจีนโอเคก็คือไปเข้ากับคนจีนคุยกับคนจีนแต่ถ้าเกิดพูดไม่แข็งอย่างเงี้ยส่วนมากปีหนึ่งเขาก็จะไปอุ้ยมีเสียง
อ๋อ อืม โอ้
<laughs> เขาก็จะ
อันนี้คือตอนนี้คือมันมีเสียงน้ำเดือดอยู่เดี๋ยวเอาไมค์เข้าไปใกล้ๆแป๊บหนึ่งนะ
เอาไปไกล
ได้ยินเสียงไหม น้ำเดือด
ๆก็คือ
ได้ยินเสียงน้ำเดือด
ก็คือถ้าเกิดแบบปีหนึ่งอย่างเงี้ยเขาก็จะไปเข้าชมรมแบบที่ให้รู้จักกับคนจีนไปเลยคนจีนเขาก็จะ <coughs> มาเข้าชมรมนี้เพื่อที่จะฝึกภาษาอังกฤษกับคนต่างชาติส่วนคนต่างชาติก็จะฝึกภาษาจีนกับคนจีน
อ๋อ แล้วคนอยู่ในชมรมนี้เยอะไหมคะ
เยอะมากค่ะแบบ
เอาเหรอ
ในกลุ่ม WeChat คือเป็นร้อยๆคนเลย แต่ว่าส่วนมากก็คือพอเข้าปีสองปีสามเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยไปชมรมนี้กันแล้วเขาก็จะไปเข้าชมรมของตัวเอง
อ๋อ อ๋อก็คือว่ามันจะมีเลเวลนะคะก็คือถ้าสมมติว่าน้องที่เพิ่งไปเรียนประเทศจีนหรือเพิ่งไปเรียนมหาลัยเนี้ยเนี่ยส่วนมากก็คือว่าปีแรกเนี่ยก็คือถ้าไม่เป็นภาษาจีนก็จะมี ชมรมนี้ให้ทุกคนฝึกภาษากัน แล้วก็ปีแรกเนี่ยก็จะได้เรียนภาษาด้วย เพราะฉะนั้นก็จะได้ฝึกภาษา แล้วพอเรารู้ภาษาปุ๊บเนี่ย ก็ได้ไปเข้าไปชมรมอื่นๆ ซึ่งก็จะมีนักเรียนหลายๆชาติ แล้วก็จะมีชมรมหลายๆแบบ อย่างตอนนี้จูจูอยู่ชมรมอะไรคะ
คาราเต้ค่ะ
ก็คือความจริงแล้วเนี่ย ถ้าสมมติว่าตัวเราเองเนี่ยมี passion อะไรหรือว่ามีความสนใจที่จะเรียนรู้อื่นๆที่ไม่ใช่สาขาที่เราเรียนอยู่เนี่ย ก็สามารถเข้าร่วมชมรมเข้าไปแลกเปลี่ยน ความ ไปแลกเปลี่ยน interest ต่างๆที่เรามีอยู่นะคะ แล้วก็หนานจิงเนี่ยความจริงก็ใกล้กับเมืองใหญ่ๆเนาะ
ค่ะก็อยู่
ได้ไปเที่ยวเมืองอื่นบ้างไหมคะ
ไปค่ะ
ไปเมืองไหนบ้าง
เคยเมื่อก่อนเคยไปเซี่ยงไฮ้เซี่ยงไฮ้อยู่ใกล้ๆแต่หลังๆก็ไม่ค่อยไปเพราะ
ประมาณ กี่นาทีอะ
นั่งรถไฟเร็วสูงไปก็ประมาณ
40 นาทีรู้สึก
อืมประมาณนั้น
ใช่ก็คือรถไฟความเร็วสูงที่ประเทศจีนเนี่ยคือเยอะมาก คือมีแบบหลายสถานีแล้วคือสามารถเหมือนกับว่า บางทีเนี่ยคนจีนเนี่ยเขาเลือกที่จะนั่งรถไฟแล้วก็ไม่ใช่นั่งเครื่องบิน เพราะว่าเครื่องบินเนี่ยจะมีการ
ใช่
delay แต่ว่ารถไฟเนี่ยจะไม่ delay จะตรงเวลามาก
ถูกกว่าด้วย
คืออีเนี่ยเออถูกกว่าด้วย
<laughs> ถูกกว่ามากเลย
อีตกรถไฟบ่อยมาก เพราะว่ามันแบบตรงเวลาจริงๆ คือเขาไม่รอใครเลย คือเขามาแล้วเขาก็ไปเลย
<laughs>
แล้วมันก็สะดวก
ไปรถไฟคือแบบวิ่งไปตลอด <laughs> เร็วๆสิค่อยเด่นค่อยเด่น
ใช่ใช่ต้องวิ่ง แล้ว <laughs> แล้วคือสถานีรถไฟเขาใหญ่มาก
ใช่
ใหญ่แบบ
หลงทางได้ต้องพักต้องแบบไปกับคนจีน
ใช่ใช่แล้วคือความจริงก็คือมันทำให้ทุกๆอย่างเนี่ยมันสะดวกแล้วที่เที่ยวหนานจิงส่วนมากจะเป็นแบบไหน
หนานจิงส่วนมากก็จะถ้าไปหนานจิงก็ต้องไปพวกแบบโบราณสถานอย่างนี้ก็คือไปดูพวกวัดเก่าๆหรือว่าที่เก่าๆอย่างนี้พิพิธภัณฑ์อย่างนี้
ก็คือว่ารู้สึกว่าจะมีที่หนึ่งที่มันดังๆอยู่ของหนานจิงที่ว่าแบบ ที่เป็นเกี่ยวกับรบหรือเปล่าสงคราม
ใช่
มันจะมีแบบ
หนานจิง大屠杀
เออมันชื่อว่าหนานจิงท่าถูซาเนาะหนานจิงท่าถูซา
ใช่ 纪念馆
เป็นอะไรคะเป็นเหตุการณ์อะไร
เป็น เหตุการณ์ที่เมื่อก่อนมีกองทัพญี่ปุ่นมาหนานจิงแล้วก็ฆ่าคนทั้งเมืองใช่
ทั้งเมืองเลยเหรอ
ไม่ได้ทั้งเมืองมันก็คือแบบมันจะมีใช่คือฆ่าคนไปเยอะมากก็คือแบบฆ่าไม่เว้นเลยแล้วก็แบบทหารก็คือมีความแบบแข่งกันฆ่าด้วยว่าใครฆ่าเยอะกว่ากัน
เกือบทั้งเมือง
ก็คือฆ่าเนี่ยเด็กยันคนแก่
นี่คือประวัติศาสตร์ของประเทศจีน
ก็คือถ้าเกิดก็คือถึงตอนนี้ตัวเองก็ยังไม่ได้ไปที่นั่นเลยที่พิพิธภัณฑ์นั้นเพราะว่าเพื่อนบอกว่าไปแล้วมันจะหดหู่มาก
อื
ก็คือข้างในจะมีรูปแบบเยอะมากคือไปแล้วจะแบบหดหู่ก็เลยแบบไม่กล้าไป
ม อืมเออแล้วทำไมถึงเลือกไปกับ CAS CASC หรือ CAS
<laughs> ก็ ทำมานานค่ะบริษัทนี้ก็คือเห็นมานานแล้วค่ะว่าแบบอยู่มานานแล้วก็
10 กว่าปีแล้วเนาะ
ใช่ค่ะแบบเชื่อถือได้ก็ถ้าเกิดเทียบกับบริษัทอื่นก็คือที่นี่ถ้าเกิดจะไปจีนก็คือต้องเลือกที่นี่เพราะว่าที่นี่เขาทำแบบเน้นประเทศจีนเลย
ใช่แล้วก็เราก็มีส่งนักเรียนไปด้วยเนาะก็คือว่าแบบพอถึงที่นู่นปุ๊บก็จะมีการรับนักเรียนจากสนามบิน
ใช่
พาไปลงทะเบียนอะไรอย่างนี้เนาะ การสอบคือการเรียนแพทย์เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลานานนะ เพราะว่าต้องใช้เวลา6ปีในประเทศจีน
ใช่เพราะว่าเราแบบเรียนภาษาจีนเพิ่มมาปีหนึ่งไงถ้าเกิดเป็นคนจีนก็คือเรียนแค่5 ปี
แต่ว่าแพทยสภาไทยเนี่ยเขารับรองแบบ6ปี
ใช่
ใช่ก็คือว่าส่วนมากก็คือถ้าน้องเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่อยากไปหนานจิง Medical เนี่ยก็แนะนำให้ไปที่เว็บไซต์ของแพทยสภาไทยนะคะว่า เขาได้รับรองหลักสูตรที่เราจะไปเรียนหรือยัง ถึงแม้ว่าจะไปประเทศไหนก็ตาม ถ้าเป็นต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นอเมริกาอังกฤษยุโรปโปแลนด์อะไรเงี้ย ก็ต้องไปดูหมดเลยว่าเขารับรองหรือยัง ถ้าเขาไม่รับรองเนี่ยน้องก็ไม่สามารถเข้ามากลับมาสอบใบประกอบโรคศิลป์ได้ แล้วถ้าน้องไม่สามารถสอบใบประกอบโรคศิลป์เนี่ยน้องก็ไม่สามารถเป็นแพทย์ เพราะฉะนั้นก็คือฝากนักเรียนดูอันนี้ด้วยนะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยวเราจะรออันนี้เดือดก่อนแล้วเราจะกลับมาพูดคุยต่อแล้วก็กินหม่าล่านี้ไปพร้อมๆกันนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาชิมดูกันนะคะ เดี๋ยวเปิดอันนี้เลยนะคะ เราก็จะเปิดอันนี้ให้ดู หอมมากๆ
ไม่ไหวแล้ว
หิว โอเค โอ้ คือแบบไม่รู้ว่าจะเห็นควันกันได้หรือเปล่า แต่อันนี้คือแบบ จริงๆ พีคจริงๆนะ อ๋อเดี๋ยวจะใช้อันนี้แทนก็ได้ อันนี้ก็คือจะมาคนกันก่อนนะคะ อันนี้คือแบบ ดูดีเนาะ
อืม
เดี๋ยวชิมซุปก่อนดีกว่า มีข้างในมีช้อนไหมคะ
นี่
เดี๋ยวจะถ่ายวิดีโอแล้วก็จะ insert เข้าไปในนี้ด้วย หน้าตานะคะ หน้าตาของ ซุปหม่าล่าเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวมาชิมกัน ชิมซุปกัน ก็มีความมันนิดนึงไม่รู้บางคนไทยบางคนไม่ชอบความมันเนาะ แต่ความจริงแล้วว่าอาหารจีนส่วนมากจะมัน เพราะว่าเขาบอกว่าเนี่ยยิ่งมันเนี่ยมันจะดูยิ่งมีราคา คือตั้งแต่สมัยก่อนมาเนี่ย
แบบปลิ้งปลิ้งอย่างงี้
เผ็ดเนาะ คือไม่คิดว่ามันจะเผ็ดขนาดเนี้ย
ไม่เผ็ดเลย
ไม่เผ็ดเลยเหรอ
ไม่นะเผ็ดเหรอ
เผ็ดนะ เดี๋ยวมาดู ข้างล่างมันจะร้อนหน่อย แต่ก็คืออันนี้ก็คือเป็นรากบัวนะคะ มีตั้งแต่รากบัว
อุ้ยลาบัว ลาบัว
รากบัว แล้วก็มีสาหร่าย มีสาหร่ายด้วย เดี๋ยวชิมดู ชิมรากบัว
ลาบัวของฉัน
พร้อมกับซุป
ลาบัวละ
อร่อยนะ ก็คือ ถ้ายังไงเนี่ยก็ จะมีอะไรฝากน้องๆที่ตอนนี้กำลังจะไปเรียนประเทศจีนไหม ขอพูดก่อนแล้วค่อยไปกิน เดี๋ยวเราจะไปกินแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงก็จะให้ น้องจุ๊จุ้งเนี่ย ฝากว่าสำหรับน้องที่อยากจะไปเรียนต่อประเทศจีนหรือกำลังตัดสินใจว่าจะเรียนแพทย์ดีไหม จะเรียนมหาลัยไหนดีเนี่ย ก็คือมีอะไรฝากน้องๆบ้างไหมคะ
ก็มาเลยเพราะว่า ก็มันจะดีกว่าที่คิดจริงๆก็คือสนุกมากก็คือมาเลยค่ะมาเลย
เรียนหนักไหมอะลืมถามไป
ไม่หนักนะมันจะถ้าคนจีนเขาถ้าคนไทยคิดว่าหนักก็น่าจะหนักพวกแบบเออมีเรียนประวัติศาสตร์จีนด้วย
มีในประวัติศาสตร์จีนด้วย
ก็คือคนไทยอาจจะคิดว่าแบบมันหนักมากเพราะมันอาจจะแบบมันก็เรียนเหมือนเรียนแบบประวัติศาสตร์ของต่างชาติใช่
อืม
ก็จะแบบเพราะว่าประวัติศาสตร์จีนมันก็แบบยาวมากแบบซับซ้อน
ความจริงแล้วเนี่ยมีอันหนึงที่น่ารักมากๆก็คือว่ารุ่นพี่จะมีโน้ต
อืมใช่
ให้รุ่นน้องอ่านก็คือรุ่นพี่ที่เขาแบบผ่านมาแล้วสอบมาแล้วเนี่ยเขาจะมีโน้ตให้รุ่นน้องอ่านเพราะฉะนั้นก็คือ
ก็คือมันจะมีตามสายอยู่
อืม
แล้วรุ่นพี่ก็จะแบบมีโน้ตมาให้คือแบบมีเป็นลังมาเลยต้องยกมาเอง
ก็คือเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือข้อดีของ การเลือกมหาลัยที่มีนักเรียนไทยไปเรียนแล้วหรือว่าอย่างของเราเนี่ยมีเอเจนซี่คือเราก็สามารถ connect ให้น้องรู้จักกับรุ่นพี่ที่เรียนอยู่เนี่ยก็คือว่ารุ่นพี่เขาจะมีโน้ตให้รุ่นพี่เขาจะมีแบบพาไปดูของต่างๆ
ใช่ก็คือจะเตรียมให้เยอะเลย
พาให้น้องรู้จัก พาบอกน้องว่าเออเนี่ยเรียนยังไงให้ดีเรียนยังไงให้จบเนาะเพราะฉะนั้นก็คือแนะนำนะคะว่าถ้าสมมติว่าไม่ว่าจะไปมหาลัยไหนก็ตามเนี่ยก็อยากให้คุยกับรุ่นพี่ไว้เยอะๆเพราะรุ่นพี่เขาผ่านมาแล้วเขารู้มากกว่าเรา
ใช่
แล้วก็น้องๆที่ไม่รู้ว่าจะเลือกมหาลัยไหนดีเนี่ยก็สามารถ DM
มาเลย
Facebook มาหาเราได้นะคะ หรือว่าถ้าเห็นรุ่นพี่คนนี้แล้วแบบเอออยากจะไปหาพี่เขาหรือว่าอยากจะให้ แบบจะมีคำถามเพิ่มก็สามารถ DM ให้ Instagram ไหมคะ เดี๋ยวจะ insert Instagram ของ
<laughs> ตรงนี้นะคะตรงนี้นะคะ
น้องไว้ที่นี่นะคะ ก็คือถ้ายังไงก็สามารถติดต่อมาได้ ถ้าก่อนให้ยังไงเนี่ยวันนี้ขอไปกินหม่าล่าก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ